พรายพิฆาต บทที่สอง จากบทประพันธ์ของพนมเทียน ที่ขั้นพักบันไดวนเล็กๆอันเป็นทางที่จะนำขึ้นไปยังชั้นบนของตัวตึกเยื้องกับเคาน์เตอร์เบื้องล่างเล็กน้อย เงาของอะไรชนิดหนึ่งปรากฏเด่นอยู่ที่นั่น ร่างระหงสันทัดในชุดดำสนิทผมหยิกเป็นคลื่นสีน้ำตาลเข้มหน้าเหลี่ยมคางกว้างมองในเงาสลัวขาวโพลนราวกับไข่ปอกรอยแผลเป็นทางยาวสีแดงเริ่มจากเชิงผมของหน้าผากซ้ายพาดเป็นเส้นเฉียงผ่านสันจมูกลงมาจรดโหนกแก้มขวามองเห็นเด่นชัด ร่างนั้นตระหง่านจังก้าราวกับภาพปั้นอยู่มุมขั้นพักบันไดปืนรีวอลเวอร์ขนาดจุดสี่ห้าอยู่ในอุ้งมือที่ซ่อนอยู่ในถุงยางสีดำมองเห็นรูของลำกล้องขนาดแทบจะเอานิ้วหัวแม่มือยัดเข้าไปได้อย่างสบาย บัดนี้ไม่ได้จ้องหมายมายังใครจริงจังนักแต่เงยเสยขึ้นเล็กน้อยริมฝีปากพรายไปด้วยรอยยิ้ม ผีคนหรืออะไรก็ตามลักษณะเช่นที่ปรากฏอยู่ณบัดนี้ ตำรวจก็ดีทรชนก็ดีเรียกเจ้าตัวนี้ว่าไอ้หน้าบากตามลักษณะแผลเป็นอันน่าเกลียดที่ปรากฏชัดอยู่บนดวงหน้านั้น กันเองเดี๋ยวนี้ทรงที่รัก เอาโคตรเพชรเม็ดนั้นใส่ถุงแล้วก็โยนมาให้กัน จอมโจรหน้าบากหรี่ตาให้ดีดนิ้วเปาะแล้วแบมือเตือนออกไป เฮนรี่ทรงและอีกสามวายร้ายคงยืนตะลึงพรึงเพริดอยู่เช่นนั้น กันจะนับหนึ่งถึงสามเอาละหนึ่ง พรานในที่สุดแกก็เสือกเข้ามายุ่งกับพวกเราตามเคยแกต้องการอะไรกันแน่ เฮนรี่ทรงบทกรามเอียดคำรามออกมาแหบๆพรานจอมพูดไอ้หน้าบากบุรุษเงาผีหัวเราะหมุนปืนในมือควงสลับกลับไปกลับมาเห็นเป็นวงกลมดำมาเมื่อมราวกลับจากผัน พวกแกล่ะต้องการอะไร หวังเฟยหลงพระบิดาของพรายดำทั้งหลายต้องการอะไรฮ่าฮ่าโคตรเพชรเม็ดนั้นน่ะราคาสักเท่าไหร่สิบล้านร้อยล้านหรือว่าพันล้าน ก็เมื่อหวังเฟยหลงยังต้องการทำไมล่ะพรานจอมพูดถึงจะไม่อยากได้มั่งอย่าชักช้านะกันไม่มีเวลาแสดงปาฐกถามากนักหรอกหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรออีทีนี้สอง คนหากินอยู่ในโลกนอกกฎหมายเหมือนกันไม่น่าจะมาหักกันอย่างนี้เลยนะพรานเราพอจะตกลงกันได้ถ้าแกต้องการเงินไม่ว่าจำนวนสักเท่าไหร่กันเชื่อว่าโคตรเพชรเม็ดเนี้ยมันไม่มีความหมายสำหรับแกมากไปกว่าเงินหรอก อีกฝ่ายยิ้มพรายอยู่เช่นนั้นโคลงศีรษะช้าๆ ก็เมื่อแกอยู่ในฐานะเสียเปรียบกันอยู่แบบนี้แกก็พูดอีแบบนี้แต่ถ้าแกได้เปรียบแกคงหาทางส่งกันลงนรกเหมือนอย่างเช่นหลายต่อหลายครั้งที่กันโดนมาแล้ว หัวของไอ้หน้าบากมีราคาสูงสำหรับพวกแกทุกคนไม่ใช่เหรอว่าไง จะให้นับสามหรือยังคั่นระยะให้ตรึกตรองอีกสักนิดก็ยังได้นะเอา ขาดเสียงจุดสี่ห้าในมือของบุรุษเงาผีก็ลั่นราวกับฟ้าผ่าประกายไฟแลบวับ ติ่งใบหูซ้ายของเฮนรี่ทรงร้อนฉี่ชาดิกราวกับใครเอาไฟมาลนทรงยืนตัวแข็งทื่ออีกสามคนก็เริ่มจะมีอาการเคลื่อนไหวก็ตรึงตัวเองอยู่กับที่ไปอีกวาระหนึ่ง อย่างจำนนเฮนรี่ทรงหย่อนโคตรเพชรเม็ดนั้นลงไปในถุงกำมะหยี่ตามเดิมแล้วรูดหูรัดโยนมาให้ ในจังหวะที่เพชรถูกโยนลอยคว้างมาในอากาศนั่นเองเอ็ดเวิร์ดลีก็เสยปากกระบอกปืนที่ถือปลายชี้ลงกับพื้นขึ้นพร้อมกับทิ้งตัวลงกับพื้นห้องกระดิกนิ้วในเสี้ยววินาทีนั้น พรานจอมโพดไหวตัวนิดเดียวปืนในมือก็กำพนาดขึ้นอีกครั้งเขายิงในขณะที่อีกมือหนึ่งเอื้อมออกไปคว้าถุงเพชรนั้นไว้ได้ด้วยอาการรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ร่างของลีที่ทิ้งตัวลงราบกับพื้นพลิกสะบัดไปสามสี่ทอดราวกับถูกใครถีบและคว่ำหน้าแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นเองที่ศีรษะด้านหลังอันเป็นทางระเบิดออกของหัวกระสุนเลือดและมันสมองไหลปรีปนกันออกมาอย่างน่าสยดสยองกระสุนที่ลีส่งออกมาเด็ดปุ่มหัวบันไดฉีกเป็นทางขาวเวอร์และเลยไปเจาะผนังปูนกระเทาะเป็นรูเบอร์เรอร์ มีใครอีกไหม ไอ้หน้าบากยิ้มเห็นฟันขาวอยู่เช่นนั้นประกาศถามมาเฮนรี่ทรงเดชาและโชติยืนเหมือนถูกสาปแทบไม่หายใจ ถ้าไม่มีก็เอาแกก็ได้โชติเปิดเซฟของบุญหลีให้กันทีอย่างอื่นใครเอาก็เอากันพิษสมัยต่อธนบัตรเท่านั้น พร้อมกับโพดบุรุษเงาผีโยนถุงขนาดย่อมใบหนึ่งลงมาให้ตกลงตรงหน้าของเจ้าโชติวายร้ายจากบางขวางก้มลงเก็บถุงขึ้นมาอย่างจำใจมองไปที่เซฟซึ่งตั้งอยู่มุมสุดของเคาน์เตอร์ด้านในซึ่งร่างของบุญหลีนอนหงายเป็นศพอยู่ขณะนี้ จะเปิดได้ยังไงกุญแจไม่มีโชติพูดอ้อมแอมกุญแจอยู่ในลิ้นชักโต๊ะด้านซ้ายลิ้นชักที่สอง บุรุษเงาผีพยักหน้าไปที่โต๊ะทำงานของเจ้าของสถานที่ซึ่งกลายเป็นศพไปแล้วน้ำเสียงของเขาเรียบๆไม่มีอะไรจริงจังนักแต่ในหูของเหล่าวายร้ายทั้งหลายย่อมจะตระหนักดีว่านั่นคือประกาศสิทธิ์ที่ไม่มีอะไรเฉียบขาดเท่า รหัสเซฟขวาสอง สี่ หก สี่ซ้ายแปด หนึ่ง ห้า เจ็ดเร็วอย่าชักช้า สมุนไพรดำเคลื่อนเข้าไปที่เซฟใบนั้นด้วยอำนาจของปืนประกาศสิทธิ์ที่คุมบังคับอยู่จัดการหมุนรหัสตามที่ได้รับ แล้วก็ไขกุญแจออกพอประตูเซฟถูกเปิดทางกว้างก็เบิกตากว้างงันไปอีกอึดใจหนึ่งภายในวางซ้อนเรียงเต็มเอียดอยู่ด้วยธนบัตรเอกสารเครื่องเพชรและของมีค่าอื่นๆเหลือที่จะคำนวณได้ เสียงพรานจอมพูดร้องเตือนมาอีกครั้งมันจึงหยิบธนบัตรเหล่านั้นยัดใส่ถุงจนเต็ม เอาละโยนมาอนุญาตเลยนะพวกพ้องระหว่างที่เจ้าโชดโยนถุงเงินนั่นมาให้กันใครคิดว่ามือเร็วพอจะส่งกระสุนมาก็ส่งมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ เฮนรี่ทรงสยะแยกเขี้ยวเดชาสะกดกลั้นลมหายใจจ้องมาที่จอมโจรหน้าบากตาไม่กระพริบโชดก็โยนถุงเงินมาให้ในบัดนั้น ถุงบรรจุเงินอันเป็นสมบัติไม่บริสุทธิ์ของบุญหลีลอยคว้างมาถึงมือของพรานจอมพูด ใหญ่ไม่มีใครกล้าพอที่จะกระดิกตัวไอ้หน้าบากหัวเราะออกมาลั่นห้องเดาะถุงเงินลอยขึ้นแล้วก็รับไว้ ความจริงพวกไม่น่าจะทำให้กันต้องเสียลูกปืนไปทั้งสองนัดเลยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรสำหรับพวกเลยเสียงมันดังหนวกหูพิลึกแทนที่จะให้อะไรมันเงียบๆทีนี้มันก็เป็นหน้าที่ของพวกละสิ ที่จะแยกย้ายกันเพ่นออกไปจากที่นี่ชนิดตัวใครตัวมันป่านนี้ข้างนอกโน่นโปลิสมียกขโยงกันมาเต็มหมดแล้วเหรอกันเพ่นก่อนละโว้ยขอให้โชคดีทุกคน จงอางเพลิงขนาดจุดสี่ห้าในมือของบุรุษเงาผีระเบิดตูมขึ้นอีกครั้งโคมไฟฟ้าประจำโต๊ะทำงานของบุญหลีที่ให้แสงสว่างเรืองๆไปทั่วห้องในขณะนี้ก็ขาดจากขั้วดับพรึบลงไปในพริบตา ภายในห้องปกคลุมไปด้วยความมืดมิดราวกับเหวนรกมีเสียงการเคลื่อนไหวอย่างฉับพลันแข่งกับเวลาเสียงสบถและเสียงปืนจากสมุนไพรดำที่ประดังกันแตกขึ้นสับสนอลหม่านไปหมด เงาดำปลอดปลิวแวบขึ้นไปทางบันไดชั้นบนปล่อยให้กลุ่มหากกระสุนประเคนซัดกระหน่ำไปยังตำแหน่งที่ยืนอยู่เดิมและพุ่งปราไปตามระเบียงอันเป็นบริเวณที่ติดต่อกับดาดฟ้าของตัวอาคารข้างเคียง ซุงเดชาและโชติวิ่งตามติดมาเล้ากับกลุ่มหมาไล่เนื้อทุกคนส่องปืนยิงไปยังเป้าหมายเดียวกัน เท่าที่ทุกคนเห็นในภาวะอันฉุกละหุกตื่นเต้นที่สุดนั้นร่างของไอ้หน้าบากขว้างตัวเองไปกับพื้นในลักษณะยืดหยุ่นราวกับมีสปริงดีดหลีกหลบวิถีกระสุนด้วยอาการรวดเร็วจนดูแทบไม่ทันแล้วก็ลอยคว้างข้ามลูกกรงระเบียงออกไปทางหน้าต่างเกาะติดกับกันศาสตร์ของตึกชั้นบนไวตัวอันตรธานแวบไปกับตาราวกับเงาผีทิ้งเสียงหัวเราะที่ทุกคนจำได้ดีให้ดังกังวานมากระทบโสตประสาทและค่อยๆจางห่างออกไปเป็นลำดับ เสียงไซเรนและนกหวีดเป่ายาวก็ดังอยู่รอบตัวอาคารด้านนอกนั่นคือเหล่าพรานสีกากีที่แห่กันมาตามเสียงปืน เฮนรี่ซุงเดชาและโชติเพ่นกันอย่างชนิดตัวใครตัวมันแผนเดิมถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะเจ้าตัวมหาประไลที่แทรกขัดจังหวะเข้ามา พันตำรวจตรีเชิดวุฒิรณฤทธิ์มาถึงที่เกิดเหตุสิบห้านาทีหลังจากนั้นสายตรวจของนครบาลตำรวจท้องที่และคณะเจ้าหน้าที่กองวิทยาการกวักไขว่อยู่ก่อนแล้ว ศพแรกคือบุญหลีเจ้าของร้านซึ่งมีเบื้องหลังลับลมที่เขาเฝ้าดูพฤติการอยู่ศพที่สองเอ็ดเวิร์ดลีวายร้ายคณะพรายดำที่เขากำลังตามล่าอยู่และศพที่สามคือเจ้ายวนมีรอยถูกกระหน่ำยิงพรุนไปหมดทั้งตัวนอนคาอยู่ในร้านทั้งสามศพ เซฟของบุญหลีเปิดอ้าค้างอยู่ในลักษณะนั้นทรัพย์สินมีค่าภายในมีร่องรอยถูกกวาดและหล่นกระจายแสดงถึงร่องรอยการต่อสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างมืดมนเป็นปริศนา สำหรับสารวัตรเชิดวุฒิเขาสันนิษฐานได้อย่างเดียวว่าได้มีการหักเหลี่ยมกันขึ้นระหว่างบุญหลีกับวังเฟยหลงแต่เดาไม่ถูกว่าเหตุการณ์มันเป็นไปในลักษณะใดเพราะนอกจากศพและหลักฐานที่ทิ้งเกลื่อนอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติมขึ้นในขณะนี้เลย